ยิ่งอายุมากเตือนตนแบบนี้นะ วิธีเซฟตัวเองเมื่อตอนโต 1. แคร์คนให้น้อยลง เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนที่ไม่ได้หาเงินให้เราใช้ หรือคนที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเรา คนเหล่านี้เขาไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตเรามากมาย เราไม่ได้ขอข้าวเขากิน เราไม่จำเป็นจะต้องแคร์เขามากเกินไป หัดแคร์คนให้น้อยลง แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้น 2. เงียบให้มาก โตแล้วต้องนิ่งให้เป็น เกรี้ยวกราดโวยวายเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้แล้ว มีสติให้มากขึ้น พูดให้น้อยลง เราเองก็แก่ลงทุกวัน ใช้ชีวิตมาก็นาน รู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี ทุกๆครั้งที่พูด เราต้องคิดก่อนพูดเสมอ เราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่คิดก็ได้ แต่เราจำเป็นจะต้องคิดทุกอย่างที่เราพูดออกไป คำบางคำเมื่อเราพูดออกไป อาจจะทำร้ายคนอื่นก็ได้ หากไม่พอใจอะไร เราก็นิ่งเข้าไว้ แล้วก็เงียบเก็บไปพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดมันดีหรือไม่ดีก็พอแล้ว ไม่ต้องไปตอบโต้อะไร มันจะไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ 3. ใจเย็นเพื่อปล่อยผ่าน เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกอย่างที่เราไม่พอใจ เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกนี้ได้ ถ้าหากเราไม่พอใจ เราก็แค่ตั้งสติทำใจให้เย็นเพื่อปล่อยผ่าน เมื่อเราโกรธน้อยลง เราก็จะมีความสุขมากขึ้น 4. รู้เท่าที่รู้ เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ ใช้ชีวิตมาก็ครึ่งชีวิตกันแล้ว โตโตกันแล้วนะ ไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องของชาวบ้านให้มาก ยิ่งรู้มาก ยิ่งเหนื่อย ยิ่งรู้มาก ยิ่งเครียด รับรู้เท่าที่เราควรรู้ดีกว่า แล้วเราจะมีความสุข 5. มองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่โลกสวยเสมอไปนะ แต่เราแค่รู้จักทำตัวเองให้มีความสุข มองโลกในแง่ดีขึ้น เพื่อชีวิตของตัวเราเอง คนมองโลกในแง่ดี จะไม่มีความลำบากในตัวเอง เวลาไปไหนมาไหน ก็มีแต่ความสุขความสบายใจ และที่สำคัญมากๆ ไปไหนมาไหน มีแต่คนรักคนชอบ คนอยากคุยด้วย คนอยากเข้าหา 6. อย่าเครียดเพราะคนอื่น จำไว้เลยนะคะ ว่าคนอื่นก็คือคนอื่น ไม่สามารถมาปกป้องเราได้ตลอดชีวิต หรือไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป ชีวิตของเราเกิดมาคนเดียว สักวันเราก็ต้องจากไปจากโลกนี้คนเดียว อย่าไปแบกรับเรื่องราวของคนอื่นให้มาก อย่าไปเครียดแทนเขา ปัญหาของเขาให้เขาจัดการเอง เราไปวิ่งวุ่นจัดการให้เขา ก็ใช่ว่าเขาจะมองว่าเราดี บางทีเขาอาจจะคิดว่าเรายุ่งเรื่องของเขามากเกินไปด้วยซ้ำ ถ้าหากอยากมีความสุข อย่าไปแบกรับเรื่องของคนอื่นไว้ให้หนักตัวเองนะคะ 7. อยู่ห่างจากคนคิดลบ อยากมีความสุข จงอยู่ให้ไกลจากคนคิดลบ หรือคนชอบเสี้ยมคนอื่นให้มีปัญหากัน คนพวกนี้เขาไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี และชอบอิจฉาคนอื่น ก็เลยชอบเสี้ยมคนอื่นให้มีปัญหากันอยู่เรื่อยๆ ถ้าอยากมีความสุข อย่าไปยุ่งกับเขาให้มาก หนีให้ไกลจากคนประเภทนี้ แล้วเราจะมีความสุขอย่างมากค่ะ 8. รักตัวเองให้มาก ข้อนี้ค่อนข้างสำคัญ ถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะรักเรา ถ้าเรารักตัวเองไม่เป็น เราก็คงรักคนอื่นไม่เป็นเหมือนกัน อยากมีความสุข เริ่มที่ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มาก หันมาใส่ใจตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรง แต่งหน้าแต่งตาให้สวยอยู่ตลอดเวลา แค่นี้เราก็จะมีความสุขในชีวิตแล้วค่ะ